Five, four, three, two, one.
นะครับวันนี้เราจะพาชมสวนพฤกษานะฮะ
เปิดไมค์หรือยังครับ
เปิดแล้วครับ
โอเคครับ เอะ
หืม
กูรอยอ๋องอ่ะชน เอ็ม สามสิบกูอ่ะสีเงินแล้วอ๋อง
<laughs>
เฮ้ยโชเล่คิดถึง ใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่ากู กูได้ยินเสียงมึงเคาะกระสุนปืนแล้วบอก
อืมไม่ใช่พัดลมพัดลม
อ๋อ กูนึกว่าเสียงกระสุนปืนจากรอก เฮีย
พอพอดีผมไม่ใช่คนที่โหดร้ายขนาดนั้น
กูนึกว่ามึงแบบ กูนึกว่ามึงแบบเสียงสปริงปืนแบบ หลัก ส่วนกูนั่นเหรอก็ยังควงบาลีซองเล่นอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย
เขาเลิกเล่นไปนานแล้วนะได้ข่าว
ฮะ
เขาเลิกเล่นไปนานแล้วได้ข่าว
ใครเลิก
ไม่กระแส
อ๋อ
กระกระแสเขาเลิกเล่นไปนานแล้ว
แล้วไง กระแสหมดไฟ ใจกูยังอยู่ ว่าด่านนี้ โอ้ด่านนี้เอง
ใช่แล้วตอนนี้ อืม
เดี๋ยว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 
จะว่าไปเปิดนี่มีที่ปาจีส่วนตัวด้วยนะ
อ่ะ
เผื่อสายสายนะไอสายเครื่องบินสายเครื่องไฟฟ้าขาดเดี๋ยวเอาแบบไอ้นั่นอะเอาไอ้นั่นไปจีได้
ไอจี กูเนี่ยซ่อมเองไงสัตว์ กู กูเนี่ยซ่อมเอง Nintendo ดี เอส พังซ่อมเองเนี่ย มูนวอล์กมูนวอล์ก
ช่างช่างช่างจำเป็น เออคนเขาจะหลับจะนอน
เขาว่างั้นนะ เขาว่างั้นนะเขาว่า เอ๊ะมึงลืมปิดห้องใครคือโม
หนานี้
ใครคือโม
ตื่นอีกแล้วไม่ได้สร้างห้องนั้น โอเคช่างมันการเผชิญพิเศษครับ
ใครคือโม
ไอ้ยะ <laughs> เกือบไปแล้ว
โมโมโมมึงอย่ายิงโมหยุดโมหยุดโมหยุด โมหยุดโมอย่าโม
โอเคเราไปกันเถอะปล่อยเขายิงไปไปละไปละ
อ๋ออ๋ออ๋อโมมี อืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโม โมไปแล้ว โมโดนแล้ว
โอเคอะไรอะไรเรื่องแสงคือเรายิงไปก่อน
อืมใช่เอเอมานี่หน่อยมานี่หน่อย
หืม
พิซซ่าไหม
พิซซ่า น่าจะต้องอบอีกสักเออห้าวัน
พิซซ่าปัสตาโอติ
คือครึ่งชั่วโมงไม่น่าพอ
อะไรอ่ะฟรีดอม ฟรีดอม เฮ้ย
อะไรปีดอม เย้ย เฮ้ย อ้าวเจ็บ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 
ทำเพื่อนผมเหรอทำเพื่อนผมเหรอทำเพื่อนผมเหรอมึงวิ่งไปหาเพื่อนกูเลยมึงอย่ามายุ่งกับกู
เย้ย เออ เออทางไหนเอ่ย เฮ้ยพอทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่ฮิวไหม
มีมึงก็หยิบมาจากห้องไม่ใช่เหรอ
เปล่าวะหยิบเปล่าวะ
กดสี่สิวะ
เออไม่
อ้าว
ไม่
การตัวเองเลยนะ
These maniacs have been using this place to practice all their deranged rituals.
เย้ย มันนาดีเนี่ย
อะไรอะไร อุ้ย กดมาเดียว ที่ผ่านแล้วกูฆ่าใจแอนวะ
แล้ว
แล้วตัวเลมอนจะดำเนินเรื่องต่อไง
ดูไทแอนมันเป็นตัวรองปะ
ฮะ ถึงเป็นตัวรองก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องในเรื่องนะเว้ย
ไทแอน รอง
ถ้าถ้าใจแอนไม่แกล้งมันก็จะไม่เป็นตอนนั้นนั้นเว้ย
เออ อ๋อ
<laughs>
มีแผนมีแผน อ้าวสวัสดี
ไง
ไป
แหมสวยงามใช่ไหมครับ สวนพฤกษาในตำนาน ไม่ตำนานนะเพิ่งเพิ่งเข้าปีแล้ว
เออว่ะเอะมานี่มา
อืม อะไรอ่ะ
ไม่มีดีวายว่ะ กูไม่มีดีวายกูไม่ได้เอาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมา
อือหือเต็มปอด
เอเอาหัวออกไป
ฮะอ๋อ
หัวออกไป
ท Twin Tail
มึงนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
Twin Tail ไง
วินเทลไม่ว่าอย่ามาบังมาปากกระบอกปืนกู
มันเป็นทรงที่แบบน่ารักมากเลยนะเว้ย Twin Tail
อืม
มันจะได้ชม
อย่าบังปากกระบอกปืนกู
ได้ชมแบบโซ่ทรงทรงผม
นั่นแหละกูเลยเลือกยิงมึงซะเลย
<laughs>
อ๋อแมน มึงระเบิดตีมึงจะมึงจะตี
ส่งเยอะ ใครจะไปกล้าใช้ระเบิดในพื้นที่แคบล่ะ
โอ้โหกูไง
เนี่ย
วิ่งไปวาง วิ่งไปวางเอฟไมล์ตอนนั้นแหละ
เขามีประติมากรรมเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตกมันเราต้องจ่ายจ่ายยับเลยนะ โอ้โอ้โอ้ เอ็ม จี โอ้ยโอ้ย อืม
สวย headshot นี่พี่กันเนอร์
Oh, I would hate to be a zombie.
ไอ้เหี้ยแหลกโคตรเป็นโคตรเป็นวินาทีโคตรเป็นนาทีอ่ะ
เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าเหมือนกันเลยวะ
อ๋อ นี่คราวหนึ่งนู่นนู่นคราวสอง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คราวคราวนู่นคราวหวาน
อ๋อ ข้าวหวานอาหารอาหารเปียก
you know อืม
Bruno, this place is a bloody keeper nest. They're everywhere.
เคยแหกกฎว่าแบบใส่บาตรพระอย่างเงี้ยเขาบอกข้าวสารอาหารแห้งใช่ปะ เออเราใส่นี่ก็แล้วข้าวอาหารเปียก
ก็ไม่ผิดอ่ะ
<laughs>
เอาจริงๆนะว่าพระดีใจด้วย
ก็คือไม่ต้องไปทำเองที่บ้าน ไอ้ที่วัด <laughs> ที่วัด เอ้ยแต่ก็มีนี่หว่าเออบ้านพระก็เสร็จอะไรนะ กุฏิ
เขาเรียกกุเต
<laughs> กูจะกูจะพูด safe house เฉยเลย <laughs> safe house ปะ
หมดกัน
โอ้ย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  รถ เอ้ย Shake it off Shake it off
อืมกันมาเดีย เฮ้ยเรามีทางชังก้าเนี่ยเหรอเกมนี้
หึมีด้วยเหรอ
นี่ดูดิดูไอโมงมันเล่นดิปืนมัน
อ๋อ ล่อนชิงชุ่งมีกะ
ยู วายคิว
อะไร
ไว้
พอดีผมไม่มีอารมณ์เล่นซ่อนแอบครับ
มึงแอบเล่นไม่เนียนเลยอ่ะ
มีแต่อารมณ์บางอย่าง อารมณ์หวั่นไหวอะ ที่ก่อตัวในใจฉันอะ
เมื่อไหร่จะหยุดวะเมื่อไหร่จะเลิกเนี่ย